สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเต้นแอโรบิกกันนะครับผมนะมาออกกำลังกายกันตอนเช้านะครับผม โอเคนะครับก่อนที่จะเราจะออกกำลังกายนะครับผมนะทุกคนควรที่จะ warm up ก่อนแล้วก็หลังเล่นก็ cool down ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้มินไม่ได้มา warm up ให้ดูนะครับผมนะสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมนะมีคลิปมิน warm up ไว้แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้เราเต้นกันเลยนะครับผมนะมาถ้าไม่ยากครับผมทำตามกันได้ทุกคนนะฮะ โอเค ไปย่ำเท้าครับผม เริ่มที่เท้าขวานะ สาม ต่อไปเนี่ย ขอแขนด้วยนะห้าหกเจ็ดไป หายใจด้วย ต่อไปแขนขึ้นข้างบนนะ ห้าหกเจ็ดไป โอเคแขนลงมา ห้าหกเจ็ดแปด อย่าลืมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับผมยิ้มด้วย อ้าว ย่ำสี่หนึ่งสองสามออก หกเจ็ดแปด ดีมาก มือตามสบายป้าย ข้างบนก็ได้เห็นไหม ห้าหกเจ็ดแปด เตรียมตัวเดินหน้าหนึ่งสองสามยก ยก เฮ้ จังหวะที่เรายกขอเฮ้ด้วย เฮ้ <laughs> ดีมาก อย่าลืมยิ้ม เฮ้อ ไปต่อย่ำเท้า รอจังหวะ ต่อไป เดี๋ยว step touch ครับผม สามสองสามสี่ เจ็ด สุดท้ายแล้ว step touch ไปทางขวา ถ้าใครมือกับเท้ายังไม่สัมพันธ์กันนะครับผมนะให้เอามือเท้าใส่เอวไว้ก่อนก็ได้นะครับผม หรือใครมือมาแล้วไปต่อเลยครับผม อย่าลืมหายใจด้วยนะ หลังกล้องยิ้มด้วย <laughs> มือข้างๆน้อย กางไปสุดๆไปเลยโอ้โหเสียง <laughs> แขนข้างบนหน่อยไหม แขนลงมา ต่อไปขอแขนขึ้นสองแขนลงสองด้วยได้ไหม ทำตามนะ ห้า หก เจ็ด ไปหนึ่งสองสามสี่ เหมือนเราเต้นเลย เตรียมมัดชิ่งไป เก่งมากครับผม ต่อไปขอ step touch forward แล้วก็ถอยหลังเป็น grapevine นะครับผม ไปหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ด grapevine โย หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไป นี่ซิกแซกไปเลย ใครมือแบบไหนไปได้หมดเลยนะครับผม Step touch forward grapevine เฮ้ ต่อไปขอ knee up ด้วยนะ ตอน grapevine นะครับผม หนึ่งสองสามยกหนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสามยก ขอมือมา <laughs> สะดุดลงนิดนึง เฮ้ย หนึ่ง หนึ่งสองสามยก ไป หนึ่งสองสามยกเข้า ยก หนึ่งสองสามยก ยก ดีมาก โอ้ท่านี้หายใจด้วยนะ ห้าหกเจ็ดไป ยก มาชิ่งรอนะ ไป ฟู่ ต่อไปเดี๋ยวเรา เล็กคือ ห้า หก เจ็ด ไปเล็กคือ ยาวๆไป อย่าลืมหายใจด้วยนะครับผม ยิ้ม <laughs> ดึง ดึง ดีมาก ต่อไปมือขึ้น นี่ เหมือนว่าเรากำลังดูคอนเสิร์ตครับ มือลงมา เฮ้อ เท้าใส่เอวไว้ กางแขน ไป ไป มัดชิ่งเป็นวงกลมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปส้นแตะส้นแตะ เดินหน้า ยก ยกส้นแตะส้นแตะ เราเอา วงกลมรอบเดียวพอนะครับผม <laughs> ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวจะเวียนหัวกันซะก่อนนะฮะ สามยก แตะ ไป ยก ยกแตะ แตะ หนึ่งสองสาม แตะ แตะ หนึ่งสองสามยก ยก หนึ่งสองสามยก แตะ แตะ แมมโบ ไปหนึ่ง เอาด้านขวาด้านเดียวก่อนนะ แมมโบขวา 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 ขวาขวา แมมโบชัดชัดชา ชัดชัดชาซ้าย ขวา <laughs> ชัดชัดชาแมมโบ มือไปตามอิสระได้เลยครับผม โอเคไปต่อ แมมโบชัดชัดชา ฮึ แมมโบซ้ายนะ แมมโบ แมมโบซ้าย แมมโบซ้าย ดี แมมโบ แมมโบชัดชัดชา แมมโบชัดชัดชาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา <laughs> ขวา แมมโบชัดชัดชา ย่ำหนึ่งแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไป ยก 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 ยกหนึ่งสองสามยก ยก ยก ฮึ ต่อไป ฮึบ step touch forward ไปเลย ลงก็ touch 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 ก้าว touch ก้าวแตะ ลง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด <laughs> มือได้ปกติเลยนะครับผม มัดชิ่งไป ต่อไปเดี๋ยวเราจะ เดินหน้า แล้วก็ เดินหน้าสามเก้า ยกเข่าเก็บไว้นะครับผมแล้วก็ยกเข่าแล้วก็ถอยหลังลงมานะครับผม เดี๋ยวทำตามนะ ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามยกเก็บไว้ ยกถอย ยกสามสองวี วี step knee up double ต่อไปก้าวแตะครับผมก้าวเตะหนึ่งสองก้าวเตะหนึ่งสอง mambo mambo สอง หนึ่งทำเหมือนเดิมเลยอีกข้างหนึ่งหนึ่งสองสามยกเก็บไว้ยก ยกสาม ตามด้วยวี ก้าวแตะ knee up double ก้าวเตะเยี่ยมย่ำก้าวเตะ mambo สอง หนึ่งเดินไปหนึ่งสองสามยก ยกถอยถอยยกสามสองหนึ่งวี knee up <laughs> ก้าวเตะ ก้าวเตะ mambo สอง หนึ่ง หนึ่งสองสามยกเก็บไว้ ยกถอยถอยถอยยกสามสอง หนึ่งวี knee up double เตรียมตัวก้าวเตะก้าวเตะย่ำย่ำเมมโบ ดีมาก สอง หนึ่ง ไปต่อ ยก ยก ยกวี นี่อัพดับเบิล ก้าวแตะก้าวเตะก้าวเตะย่ำย่ำ ย่ำเมมโบ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเรามา marching นะ หนึ่งไป ยก เก็บไว้ยกยกลง ยก ยก ยกวี นี่อัพ ก้าวเตะย่ำย่ำก้าวเตะ มาแมมโบ สาม สอง หนึ่ง marching แตะ แตะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด ต่อไปแตะข้างนะ หนึ่ง สอง มือมาด้วยครับ ชก ชกซ้ายชกขวา อย่าลืมหายใจด้วย <laughs> แตะข้างหน้าครับผม ไปข้างๆไป ดี ไป เตรียมตัวแตะข้างหน้า ไปข้างๆยก ไปสองแขนเลยก็ได้ <laughs> แตะ สนุกไหม <laughs> ไปข้างๆ ฮึบ ย่อลงนิดนึงได้ แตะ ไปข้างๆไป ไปข้างหน้าแตะ <laughs> ห้าหกเจ็ดไปข้างๆห้าหกเจ็ดและแปด เดินเป็นวงกลมไปหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแตะ ไปข้างๆด้วย ห้าหกเจ็ดและแปด เดินเป็นวงกลม ห้าหกเจ็ดไป แตะ แตะ ไปข้างๆ เดินขึ้นหน้ายก ยก ยกแตะ แตะ แตะข้าง ไป ยก ยกแตะ แตะ แตะ ชกไป สามยกห้าหกเจ็ดไปยก ชก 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 เดินเป็นวงกลม ห้าหกเจ็ด ไปข้างๆไป เก่งมาก อีกเที่ยวเดียวไป ห้าหกเจ็ดแปดแตะ แตะ เดินหน้าไป ยก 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 วู้ มือ กางแขนออกกว้างๆ โอ้ลมเย็นมาก มือขึ้นบน ข้างๆ มือขึ้น มัดชิงไป